การเพิ่มรถยนต์ไฟฟ้าเข้าไปในทุกไลน์อัพที่ทำตลาด คือเป้าหมายสำคัญของค่ายรถยนต์ต่างๆ ที่สักวันจะต้องเดินทางไปถึง ไม่ช้าก็เร็ว แต่ดูเหมือนว่ารถยนต์เพื่อการพาณิชย์ จะเป็นรถยนต์ประเภทหลังๆ ที่จะมีการใช้ขุมพลังไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ ทั้งนี้ก็เพราะรถกระบะปิกอัพมีการใช้งานที่สมบุกสมบันกว่ารถยนต์ประเภทอื่นๆ รวมถึงน้ำหนักรถที่มากขึ้นจากแบตเตอรี่ทำให้สมรรถนะโดยรวม อาจจะไม่สามารถรองรับการบรรทุกหนักได้ดีเท่าที่ควร แต่นั่นก็เป็นมุมมองของบางค่ายรถยนต์ ที่อาจจะยังต้องการนำเสนอเครื่องยนต์สันดาปภายใน ให้เป็นขุมพลังหลักสำหรับรถยนต์ประเภทนี้ต่อไปให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ อย่างไรก็ตาม การพัฒนาแบตเตอรี่สำหรับยานยนต์ไฟฟ้ามีอยู่อย่างต่อเนื่อง และเป็นไปอย่างรวดเร็ว ที่นอกจากจะมีประสิทธิภาพมากขึ้น น้ำหนักน้อยลง ต้นทุนราคาที่ต่ำลง และในอีกหลายประเทศก็ได้ขยายเครือข่ายสถานีชาร์จไฟให้ครอบคลุมพื้นที่ได้มากกว่าแต่ก่อนมาก รวมถึงเมืองไทย นั่นจึงทำให้โอกาสที่เราจะได้เห็นการทำตลาดรถกระบะไฟฟ้าในบ้านเรา มีความเป็นไปได้สูง และการขยับตัวล่าสุดของภาครัฐไทย ก็ถือว่าเป็นแรงกระตุ้นอย่างดี ที่ทำให้ค่ายรถยนต์ต่างๆ ต้องการก้าวเข้ามาสู่ตลาดนี้ เดิมทีภาครัฐได้ออกมาตรการสนับสนุนการผลิตและการใช้ยานยนต์ไฟฟ้า ด้วยการลดภาษีที่เกี่ยวข้อง และให้เงินสนับสนุนสูงสุดกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท จนล่าสุดมีการประกาศราชกิจจานุเบกษาเรื่องอัตราภาษีสรรพสามิตสำหรับยานยนต์ไฟฟ้าที่มีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่งผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการส่งเสริมยานยนต์ไฟฟ้า สามารถนำรถเข้ามาจำหน่ายก่อน แล้วผลิตชดเชยในภายหลังตามเงื่อนไข จะได้รับสิทธิ์ลดภาษีสรรพสามิตจาก แปดเปอร์เซ็นต์ เหลือ สองเปอร์เซ็นต์ โดยรถกระบะไฟฟ้าแบ่งเป็น สอง ช่วงระยะเวลา คือตั้งแต่วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดเก็บภาษี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จากนั้นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด จัดเก็บภาษี สองเปอร์เซ็นต์ และรถกระบะแบบเซลล์เชื้อเพลิง หรือฟิวเซล จัดเก็บภาษี ศูนย์ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากการรายงานของหนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจ ถือว่าเป็นการสร้างแรงจูงใจให้ค่ายรถยนต์หลายค่าย ในการพิจารณานำเอารถกระบะไฟฟ้ามาทำตลาดในเมืองไทยได้เร็วขึ้น ทั้งนี้แหล่งข่าวจากโตโยต้าประเทศไทยมองว่า รถกระบะส่วนใหญ่เป็นรถที่มีการใช้งานอย่างหนัก และรถยนต์ไฟฟ้ามีน้ำหนักมากกว่า ซึ่งอาจจะไม่เหมาะกับการใช้งานในบางกรณี ที่สำคัญแบตเตอรี่ยังมีราคาสูงอยู่ และคิดเป็นสัดส่วนเกือบครึ่งของราคารถยนต์ อีกทั้งการเสื่อมลงของแบตเตอรี่มีผลต่อราคาขายต่อ ในขณะที่ผู้บริหารตรีเพชรอีซูซุเซลส์มองว่ารถยนต์ไฟฟ้ามีแนวโน้มที่สดใส ซึ่งบริษัทกำลังพิจารณาความเป็นไปได้ ในเรื่องของการทำตลาดรถกระบะไฟฟ้าอยู่เช่นกัน ซึ่งอีซูซุมีเทคโนโลยีประเภทนี้อยู่แล้ว ที่มีการใช้งานจริง และกำลังทดสอบกันอยู่ ซึ่งก่อนหน้านี้เราได้เคยนำเสนอข่าวเกี่ยวกับแผนงานของอีซูซุในการพัฒนารถกระบะไฟฟ้าและไฮบริดในแผนธุรกิจล่าสุด นอกจากนั้น อีซูซุยังได้ทำตลาดรถกระบะไฟฟ้าในประเทศจีน ภายใต้ความร่วมมือกับพันธมิตรบางรายไปแล้วด้วย ในขณะที่ผู้บริหาร เอ็ม จี ประเทศไทยเผยว่า บริษัทมีรถกระบะไฟฟ้าที่ทำตลาดในประเทศจีนอยู่แล้ว ซึ่งได้รับความนิยมพอสมควร และหากลูกค้าชาวไทยให้ความสนใจในรถยนต์ประเภทนี้ บริษัทก็พร้อมที่จะนำเข้ามาทำตลาดเพิ่มเติม จากการให้สัมภาษณ์ของทั้งสามบริษัทและข้อมูลที่เรามีอยู่ ดูเหมือนว่า Isuzu และ เอ็ม จี จะมีความพร้อมมากที่สุดในตลาด ในขณะที่ โตโยต้า ยังมองว่ามีอุปสรรคหลายอย่างที่ทำให้ตลาดนี้ยังไม่น่าสนใจในขณะนี้ อย่างไรก็ตามยังมี Great Wall Motor ที่มีความเคลื่อนไหวที่เป็นรูปธรรมมากที่สุด ด้วยการนำเอารถกระบะไฟฟ้ามาอวดโฉมในงานจัดแสดงรถยนต์ที่ผ่านมา แต่อาจจะเพราะยังมีปัญหาในเรื่องการผลิตรถยนต์บางรุ่น จึงไม่มีข่าวคราวความเคลื่อนไหวจากค่ายรถยนต์สัญชาติจีนรายนี้ พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ